This is your moment, now is your time, so prove yourself and rise, rise.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Night BlackHeart คนเดิม กับเกม Minecraft พี อี ก่อนที่จะไปดูคลิปของผมสำหรับผู้ชมคนไหนที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ ผมก็ขอรบกวน ทำไมรู้สึกเสียงมันเนอเนอเนอเฟอเฟอวะ เอาเหอะสำหรับผู้ชมคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ผมก็ขอรบกวนช่วยกดไลค์คลิปนี้ผมก่อนคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ส่วนคนที่มาดูช่องผมใหม่ๆ และยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลย อย่าลืมกดรูปกระดิ่งแล้วกดไปที่คำว่าทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิว addon อะไรวะ แอดออน ถังน้ำภัยพิบัติอะ addon Bucket ถังน้ำภัยพิบัติอะพวก สึนามิอะไรเงี้ย เออ ก็ มาคุยกันก่อนดิ เรื่องการลงคลิปอะ ว่าจะลงคลิปอ่า ให้ผมลงวันละหนึ่งคลิป หรือว่าวันละสองคลิปดี หรือว่าจันทร์ถึงศุกร์วันละหนึ่งคลิป เสาร์อาทิตย์สองคลิป เลือกแบบไหนก็เมนใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ ทำตามนั้น โอเค มา แล้วก็มาดูทาง Bucket กันเลยดีกว่ามา ปึ๊บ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  อันนี้ก็ใช้ add-on Java ยู ไอ อยู่ ใครอยากได้ก็มุมบนขวา มุมบนขวา เออ นั่นแหละ อันท้ายนั้นไม่ต้องเอามาหรอกใช้ไม่ได้ ฟิว มา มาดูประสิทธิภาพมันเลยดีกว่า เพน Bucket ปึ๊บ ดูนะ ดูนะ แพร่กระจายดิ เฮ้ย เออ ไม่ต้องกดนะ ไอ้เอาเข้าอีพีเมื่อกี้ไม่ต้องกดหรอก เห็นไหมแพร่กระจายแล้วเห็นปะ ก็จะเป็นอันนี้คือเพน Bucket ไม่มีทางหยุดได้นะ ตอยถูกบล็อกเมื่อกี้ก็หยุดไม่ได้ ต้องใช้อันนี้ stop bucket แต่เดี๋ยวค่อยใช้ ให้ดูก่อนว่ามันลามเร็วแค่ไหน ไม่ลามธรรมดานะ หยุด มันลามยัน bedrock เลยอะ ฟับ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 เห็นปะ มันแดกกัน bedrock อะ <laughs> กินเอาแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นสีชมพู อันนี้คือเหมือนเป็นกดอะ มันก็จะละลายทุกอย่างเห็นปะ เนี่ย เอ้า ไม่ใช่ช้าสิรออะไร ทำไมอยู่ดีเจ้าก็นิ่งเงียบ <laughs> เอกภาษาอย่างนี้ เออ ใส่เครื่องมาจะอืดตืดไปเมื่อกี้ ซัดให้อีกรอบ เอ้ยลุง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  ดูดูดูโคตรเร็วอะ เป็นไง โอ้โหอย่างไวอย่างไวไวก็สีขาวเยอะเลยอะ ไวชิบหาย อีกแป๊บหนึ่งจะมาแดกรูปภาพกูแน่เลย อย่างหล่อเท่นี้ สู้ว่าไงเนี่ยอยากได้อยากให้สอนทำกันไหมอันเนี้ยอยากให้สอน โอ้พอเหอะกูก็ตก หยุด กูเกือบไม่รอละต่อไปสึนามิ ฟึบ ตืดึงมาจะปล่อยไปสึนามิมาแหละ นี่ทำให้กูขายหน้าได้ไหมเนี่ย นี่คือมึงค้างนี่คือค้างจัดใช่ไหม เออ นี่มันก็จะไปสึนามิไหวชิบหาย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูสิครับ คือว่าสีขาวก็ไวอะนะสีชมพูไวกว่าแล้วว่าสีชมพูไวอะนะ สึนามิแม่งไวกว่าเยอะเลย แป๊บเดียวเต็ม เต็มบ่อ ไวเกิน ก็ตามนั้นละครับยังไว แกเป็นบ่อน้ำดีๆนี่เอง หยุดก่อน ถึงมันจะนิ่งแล้วเพราะมันไม่ขยับทะลุไปแต่เกิดมันไม่หยุดแล้วก็ มันก็จะมาเรื่อยๆนะ มา อ่าโฟเซน ไม่ขยายพื้นที่นะอืม เพราะมันจะไม่มันไม่ทำลายบล็อกอื่นอ่ะ มันแค่ไปเคลื่อนที่มันอ่ะถ้ายังไงก็ วางไว้ ด้านบน อืม มันถ้ามันอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็ไม่ขยับหรอก คือถ้ามีบล็อกขวางมันมันไม่ทะลุไงไม่เหมือนไอ้ สีขาวสีขาวมันทะลุทุกบล็อก แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นบล็อกขาวแต่ไอ้สีม่วงนี่คือแบบว่าทำลายทุกบล็อกเลย สีขาวมันเปลี่ยนบล็อกให้กลายเป็นสีขาวแต่สีชมพูคือทำลายบล็อกนั้นทิ้ง ส่วนน้ำมันก็ท่วมแค่นั้นแหละเออถ้ามันเจอบล็อกทางตันนี่มันก็ไม่ไปต่อส่วนในนี้ถ้าเกิดว่ามันเจอบล็อกอะไรมันก็ไม่ไปต่อเหมือนกัน ถ้ามีบล็อกมาขวางมันมันก็จะไม่เดอะมันมันก็ไม่ต่อ สมมติมีบล็อกอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมมันก็จะแบบหยุดตรงนี้ไม่ไปไหนต่อ ทุบบล็อกทิ้งมันถึงจะไปต่อ ตึ้งๆนี่ถ้าเอาเรือมาเล่นนี่ไปไวอ่ะ มาอันต่อไป ลาวา ไวนะเนี่ยอันเนี้ยกูว่าวางในนี้ดีกว่ามั้ง ฟับ ปึ๊บ <laughs> ช่างไวซะเหลือเกิน หยุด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 นิ้วกูวางแค่แป๊บเดียววางแค่แค่วิเดียวนะดูดูดูมันวางวิเดียวก็เกินกินกันเรียบร้อยซะ โอ้โห มา เอาว่า ปั๊บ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 โอ้โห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  หยุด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  กูว่ามันยิ่งไวขึ้นเรื่อยๆนะ ไอ้แต่อันนั้นช้า คือเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงให้ทำให้อันนี้คือไวอันนี้คือธรรมดาอันนี้คือไว ไวมาก ปกติโคตรไว <laughs> มา ที เอ็น ที ที เอ็น ที นี่ก็ไม่ค่อยเร็วอะไรนะ ปกติ แล้วทำไมมันเคลื่อนที่อย่างนี้วะเนี่ย เออเคลื่อนที่แปลกๆอะเนี่ย แปลกแปลก เออ เอากำแล้วไงหยุดหยุดหยุดก่อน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 ก่อนที่เครื่องกูจะไปหยุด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 อือหือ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  เนื่องจากว่ามันเปลี่ยนเป็นล็อกเป็น ที เอ็น ที ด้วยกันระเบิดสเละเชีย เป็นเหมือนบล็อกสีขาวแหละเปลี่ยนให้เป็นบล็อก ที เอ็น ที เปลี่ยนทุกอย่างเป็นบล็อก ที เอ็น ที ต่อไปก็ bedrock ซ่อมพื้นซะไอ้โง่ ซ่อม <laughs> What the fuck วางกระต่ายโลกมันไม่ติด ซ่อมมันระดับนี้เลยมา ไอ้แม่ย้อยอืมมันจะไม่ติดจริงๆใช่ไหมฮะ แต่กูก็ต่อบล็อกเองซะหรอกเนี่ยปั๊บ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  เออ ก็จะยอมขยับได้เวน นั่นแหละ เป็นไง ฮึ่ม หล่อเทพ แต่มันไม่มันไม่ทำลายบล็อกอื่นอ่ะ มันแค่ข้ามไปเลย เป็นการซ่อมพื้นที่ดีที่สุดละ ไม่มีแบบว่าการ์ดบ้างวะ แบบพื้นหญ้าเออจะเอามาซ่อมพื้นจริงๆ ตึ๊บโอเคเรียบร้อย โอเคตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จ ท่านนี้เป็นรูใช่ไหมวะ ดูดีพื้นที่ให้แตกก่อนอันนี้หายเลยอะ ซ่อมซ่อมซ่อมพื้นโลก ซ่อมไหมเวลาบางครั้งเวลาวางติดกับพื้นโลกมันไม่ค่อยซ่อมให้ เนี่ยมันจะไม่ใช่ไม่ซ่อมให้มันจะไม่ขยับเออขยับละ บล็อกมันจะไม่ขยับไงกลัวว่ามันจะไม่ขยับเอา นี่คือไม่ได้กันน้ำมันก็ไม่คิดจะขยับใช่ไหม อืม ช่างมัน แล้วก็เห็นนี้นะ โอ้โหสุดยอด หยุดก่อน ปั๊บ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 เห็นนี้นะถ้าเราวางเคยวางตรงไหนแล้วก็ตามอะถ้าเราวางอีกครั้งอะต่อให้ไม่ได้วางตรงนั้นอะ มันก็ยังขยับนะเห็นปะ เห็นปะเห็นจะพุงนะปะขยับรัวๆเลยเห็นปะ ทั้งที่วางตรงนี้นะ อันเก่ามันก็ขยับเหมือนเดิม ขยับกันทั้งคู่แหละอันนั้นก็ขยับอันนี้ก็ขยับ แล้วทำไมมันขยุดขยับอะ หน่วงจัดเราเกม ต้องใส่เกมจะหน่วงจัด จัดไปอีกสักดอก เออ นะเห็นปะตรงนั้นก็ทำงานไม่ไงอะ นี่กูว่าอันนี้ควรแหลกอ่ะนะแม่งยังไม่แหลกไม่เท่าไอ้นารูโตะเลย <laughs> หายอย่างไวดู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  โอ้โหเกลี้ยง นี่มันโลกถึงขาวอวสาน เอาอีกแล้วมันหยุดเองอย่างเงี้ย พอจะกระตุกมากๆก็หยุดเองสังงั้นอะ ใครอนุญาตวะ โอ้โหลื่น ลื่นจุงเบย ตรงนี้ก็โดนกัดแท้ซะ มันเร็วนะแต่ว่าพอมันกระตุกมันก็เลยช้าๆหน่อยถ้าเครื่องใครไม่กระตุกก็โอ้โห ไปรัวๆวิสองวิ น่าจะหายหมดเกือบหมด <laughs> โอ้หิวข้าวแล้วจบนี้หาอะไรกินดีกว่า เอาแค่ใจกลางตรงนี้หายไปก็พอแล้วเราจะได้ไปหาอะไรกินกัน จบคลิปแล้วก็หาอะไรกินแม่ง ดูดีอะ ชัดข่าวไปสักดอกด้วย เออ เปลี่ยนตรงกลางให้มันเป็นสีขาวซะเลยง่ายดี อืม อือ อือ เออนั่นแหละ ยังไงมันก็ต่อบล็อกมาไม่ได้แล้วล่ะไอ้สีขาวอ่ะ มันได้แค่เปลี่ยนบล็อกตรงนั้นให้กลายเป็นสีขาวเฉย ช้าชักจริงๆ น่าจะกระเสือละ เอาแล้วสองอันนี้สามอันสี่อันนี้ มันทำอะไรอยู่วะ เออแปลก เนี่ย เออช่างมัน เอาก็จะแดกได้ เออพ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 อหยุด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  มาจบคลิปเพียงเท่านี้ อะไรกินดีกว่าท้องร้อง เห็นนั่นไหมเออ นั่นแหละพระเจ้าของโลกใบนี้โอเค เจอกันคลิปหน้า บาย see you again.